ค่ะ
คนพูดถึงยังไงบ้าง
เอ่อพูดถึงในแง่อะไรคะแง่ข่าวหรือว่า
ออกงานคู่กันครั้งแรก
อ๋อ
เปิดตัวกัน
ค่ะก็ก็ไม่เชิงหรอกคือเหมือนที่ที่เราตัดสินใจออกมาให้ให้สัมภาษณ์กับสื่อครั้งนี้ก็คือมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องคดีมากกว่า
อืม
ว่าเออเรื่องราวมันเป็นยังไงกับอุบัติเหตุครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่เชิงเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยหรอกค่ะอืม
บางคนบอกว่าเป็นการ
ไม่ไม่เลยไม่เลยค่ะเราเราไม่ได้มองในแง่นั้นเรามองในแง่ที่แบบบางทีข่าวคนได้ยินมาเป็นอีกแบบนึง
อืม
เป็นรถมอเตอร์ไซค์บ้างเป็นปิกอัพบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะให้แบบมันตรงกันเพราะว่ามันเป็นข่าวที่ค่อนข้างมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวย้อนกลับไปเรื่องอุบัติเหตุหน่อยตอนนั้นอะไรยังไงบ้างคะตอนนั้นเราอยู่ด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือไปเที่ยวที่ถ้ำพญานครจังหวัดที่ปราณค่ะประจวบนะคะก็กำลังขับรถเข้าไปในซอยอยู่ก็อยู่กับเพื่อนๆหลายคนเลยแล้วทีนี้ก็เกิดอุบัติเหตุก็คือมีมอเตอร์ไซค์มาปาดหน้ารถเราแต่ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้อะไรเงี้ยคือมันเร็วมากอะไรเงี้ยค่ะแบบขนาดเพื่อนขนมจีนที่มองอยู่ก็ยังมองไม่เห็นเลยอะไรเงี้ยอืม
ค่ะ แล้วคดีตอนนี้เป็นยังไงไปถึงไหนบ้างแล้วคะจบ
ก็กำลังอยู่ในระหว่างที่กำลังแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรดำเนินคดีอยู่ไม่ไม่ใช่ดำเนินแบบสืบสวนสอบสวนอะไรเงี้ยค่ะใช่
ค่ะกับคู่กรณีเป็นไงบ้างตอน
ค่ะก็ได้ไปเยี่ยมค่ะเพราะว่าเขาค่อนข้างเจ็บหนักเหมือนกันเอ่อล่าสุดที่ไปเยี่ยมก็คือไปไปที่หัวหินอะไรเงี้ยค่ะตอนแรกอาการทรุดลงแต่ตอนนี้คือก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับอะไรเงี้ยค่ะเราก็ให้กำลังใจแล้วก็เช็คกับทางซิสเตอร์ก็คือคนที่ดูแลของของทางโรงเรียนเขาอะไรเงี้ยค่ะตลอดเลยแบบวันหนึ่งก็คุยกันหลายครั้งอะไรเงี้ยว่าแบบเออเป็นไงบ้างเทคหากันว่าเออน้องเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะเพราะทางเราก็
อืม
ข่าวมีข่าวว่าน้องทรุดลงจริงๆยืนยันว่าดีขึ้น
กังวล ก็ตอนแรกทรุดลงจริงๆค่ะวันที่เราไปเยี่ยมเนี่ยก็คือทรุดลงแต่ว่าพอวันต่อมาอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบอย่างน้องเขาเป็นคริสใช่ไหมคะแล้วเราก็มีแบบเป็นเพื่อนที่เป็นคริสใช่แล้วคุณแม่อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นคริสเตียนเหมือนกันก็สวดอธิษฐานภาวนาให้เขาหายวันหายคืนอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็ดีตามลำดับจริงๆอะไรเงี้ยค่ะน้องเขาก็ค่อยๆดีขึ้นค่อยๆรู้สึกตัวค่อยๆส่งสัญญาณอะไรได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็ทุกคนก็ดีใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้อง
มีโอกาสได้ไปเดินทางไปเยี่ยมกับเคนอะไรอย่างงี้ด้วยปะ
ใช่ไปมาแล้วค่ะไปมาแล้วก็เออคือเรามีถ้าเกิดคือเรามีงานที่กรุงเทพอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่สามารถที่จะแบบตลอดเวลาทุกวันอะไรเงี้ยได้แต่ว่าคือเราก็จะติดตามข่าวนี่คือติดตามตลอดเลยอืม
ไปได้บ่อย
ได้เห็นรูปที่ใส่น้องใส่ท่อด้วยเงี้ยเป็นหนักหรือเปล่าอะคะแบบหนัก
ค่ะ ก็วันนั้นก็หนักนะเพราะว่าคือเหมือนแบบว่ามันมันมีปัญหาอาการแทรกซ้อนอะไรเงี้ยค่ะใช่
คือพูดพูดคุยได้ใช่ไหมคะแบบว่าพูดได้น้องเขาพูดได้ใช่ไหม
อ่าตอนตอนตอนแรกยังค่ะวันที่ไปเยี่ยมนี่คือยังเพราะว่าคือเหมือนกับว่า มันเขาเรียกว่าอ่อนเพลียอ่อนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไขมันมันไปอุดตามแบบเส้นเลือดอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมันเหมือนอ่อนเพลียลงอะไรเงี้ยแล้วก็น้องก็ให้ยาพักผ่อนมากกว่า
แล้วแล้วมีโอกาสได้พูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องญาติน้องบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ตอน ตอนแรกเนี่ยคือตลอดเวลาที่คุยก็จะคุยผ่านคุณครูค่ะก็คือเป็นซิสเตอร์ชื่อดาวรุ่งนะคะคุณดาวรุ่งก็ถ่ายถามกันตอนแรกก็ทราบว่าน้องเป็นเด็กกำพร้าไม่มีลูกพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าล่าสุดก็คือเหมือนเขาจะเป็นคนไทยที่พลัดถิ่นอะไรเงี้ยเป็นชาวเขาอะไรเงี้ยค่ะที่น้องก็ได้ทุนมาเรียนอะไรเงี้ยอืมก็เหมือนคุณพ่อเขาจะมาจากพม่าอะไรเงี้ยค่ะก็ลองดูดู
ชาว ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรามีหยิบยื่นช่วยมากน้อยขนาดไหนคะ
ค่ะ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเขาคือจะเรียกว่าไงดีมันถ้าเรามีโอกาสเราก็ยินดีที่จะแบบว่าช่วยเหลือเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ส่วนถ้าเกิดสมมุติว่าในเรื่องของรูปคดีที่มันจะต้องใครนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังยังไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ว่าคือเราเนี่ยเราเราพร้อมที่จะแบบว่าช่วยเขาอยู่แล้วใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะในในฐานะมนุษยธรรมอะไรอย่างเงี้ย
มีข่าวว่าจะฟ้องร้องมาด้วยจริงไหม
ไม่ฟ้องไม่ฟ้องไม่ฟ้องค่ะก็คือเราคุยกันกับทาง ทางโรงเรียนน้องเขาแล้วก็ตัวแบบคนที่ดูแลน้องเขาอะไรเงี้ยเราค่อนข้างไม่ไม่มีปัญหาเลยนะคะก็ราบรื่นไปได้ด้วยดีอะไรเงี้ยค่ะเราตอนนี้เนี่ยที่สำคัญที่สุดคือเราห่วงน้องขอให้น้องแบบปลอดภัยแล้วก็ดีวันดีคืนกลับมาเป็นปกติได้อะไรเงี้ยให้เร็วที่สุดตอนนี้เรื่องคดีหรือเรื่องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องเงินไม่มีคุยกันเลยค่ะใช่
ค่ะแล้วสภาพจิตใจของเรากับเคนตอนนี้เป็นไงบ้าง
โหเครียดมากทุกวันทุกวันเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราเราไปเราก็แบบโฟกัสที่เขาอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาหายดีพอเขาดีเราก็แบบ
ค่ะ แฮป
โล่งใจ